โรคบ้างานหรือว่าทำงานหนักจนตาย Karoshi Syndrome มันมีจริงๆไหมครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวตังจะมาเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ามัตสึริ ทาคาฮาชิ เธอเสียชีวิตจาก Karoshi Syndrome สวัสดีครับเพื่อนๆผม Tang Makkaporn นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับดูตังดูแต่งตัวเป็นการเป็นงานใช่ไหมเลยครับดูเหมือนจะออกไปทำงานใช่ไหมครับเพราะเรื่องราวที่ตังจะมาเล่าวันนี้เป็นเรื่องราวการเสียชีวิตนะครับของคุณมัตสึริ ทาคาฮาชิครับที่เธอเนี่ยทำงานหนักจนตายเป็นวัยทำงานนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องนะครับตังอยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ส่ง gadget นะครับในการถนอมข้อมือเวลาทำงานหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์มาให้ตังกับทีมงานก่อนครับถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นอีกคนที่ทำงานหน้าจอคอมแล้วปวดข้อมือเหมือนกับตังเพื่อนๆต้องระวังโรค Carpal Tunnel Syndrome หรือว่าโรคชามือจากพังผืดกดทับเส้นประสาทซึ่งโรคนี้เกิดขึ้นกับคนที่ใช้ข้อมือบ่อยๆนะครับพังผืดบริเวณข้อมือจะหนาตัวและไปกดทับเส้นประสาททำให้เรามีอาการชามือด้วยเหตุนี้เองครับตังและน้องๆทีมงานจึงต้องหา gadget ในการช่วยถนอมข้อมือจนเราเนี่ยมารู้จักกับเจ้า Carpio จาก Delta Hub ซึ่ง Carpio นะครับเป็นแผ่นรองข้อมือดีไซน์สวยเรียบง่ายดูดีออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ซึ่งจากการออกแบบนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัว Carpio เนี่ยจะมีแผ่นรองบริเวณอุ้งมือเนี่ยอยู่2ฝั่งส่วนตรงกลางเนี่ยจะเว้นไว้ซึ่งการเว้นไว้นะครับมีจุดประสงค์เพื่อเวลาเราวางอุ้งมือลงไปกับผลิตภัณฑ์เนี่ยจะไม่ทำให้บริเวณเส้นประสาทนะครับ median nerve ที่วิ่งอยู่ตรงกลางข้อมือถูกกดทับยังไงล่ะครับแล้วก็กระจายแรงกดจากฝ่ามือและข้อมือลดความเสี่ยงนะครับในการเกิดโรคมือชาจากพังผืดกดรัดเส้นประสาทจากการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เราต้องใช้มือจับเมาส์บ่อยๆนั่นเองครับซึ่งจุดเด่นของ Carpio จาก Delta Hub นะครับนั่นก็คือ 1. ผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกคิดค้นและออกแบบโดยทีมแพทย์และนักกายภาพให้ตรงกับสรีระของบริเวณอุ้งมือและข้อมือ 2. เขาออกแบบดูดีเรียบง่ายสไตล์มินิมอลมี3สี2ไซส์และก็มีให้เลือกทั้งมือซ้ายและมือขวาครับ 3. วัสดุคงทนนะครับด้านบนเป็นซิลิโคนด้านล่างที่รองรับเป็นเทฟลอน 4. พกพาไปไหนก็สะดวกครับและ 5 ใช้งานขยับไปมาได้อย่างลื่นไหลและนี่นะครับก็คือเหตุผลว่าทำไมตังและทีมงานจึงเลือกใช้ Carpio จาก Delta Hub ให้เป็นผู้ช่วยถนอมข้อมือขณะทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองครับดูเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับตังอยากขออธิบายก่อนครับว่าคำว่าคาโรชิหรือว่า Karoshi Syndrome เนี่ยมันคืออะไรคาโรชินะครับเป็นคำในภาษาญี่ปุ่นครับใช้อธิบายการตายจากการทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักนะครับจนเกิด acute heart failure นะครับหรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันหรือว่าจะเป็นการตายจาก stroke เส้นเลือดในสมองแตกจากความเครียดหรือว่าทำงานหนักจนขาดสารอาหารไม่มีเวลากินข้าวกินปลาหรือว่าจะเป็นในกรณีสุดท้ายที่ทำงานหนักจนเกิดความเครียดสะสมและทำให้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองครับสาเหตุการตายต่างๆเหล่านี้นะครับจากการทำงานหนักเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Karoshi Syndrome โดยเหตุการณ์คาโรชินะครับครั้งที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่และก็สำคัญมากๆในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นที่ทำให้สังคมญี่ปุ่นต้องกลับมามองวัฒนธรรมการทำงานของพวกเขานะครับมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณมัตสึริ ทาคาฮาชิซึ่งเธอเป็นหญิงสาววัย 24 ปีที่ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งครับเธอทำงานหนักมากๆจนสุดท้ายเธอตัดสินใจ จบชีวิตตัวเอง โดดจากหอพักของเธอลงมาเพื่อจบชีวิตตัวเองครับ ในวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2015 เพื่อที่จะฆ่าตัวตายนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปมันเกิดอะไร ที่ทำให้เธอมีความคิดจะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวตังจะมาเล่าให้ฟังมัตสึริ ทาคาฮาชินะครับเธอเกิดในปี 1991 ที่จังหวัดฮิโรชิมะครับก่อนที่จะย้ายตามครอบครัวมาเข้าโรงเรียนแล้วก็เติบโตที่จังหวัดชิซุโอกะนะครับมัตสึริเนี่ยเธอเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆเลย หัวดีครับตั้งแต่เด็กแล้ว เธอตั้งใจว่าหลังจากจบจากชั้นมัธยมปลายแล้วเนี่ยเธออยากเข้าเรียนที่มหาลัยโตเกียว เป็นมหาลัยอันดับท็อปของประเทศญี่ปุ่น ที่รวมหัวกะทิจากทั่วประเทศ แต่ด้วยความที่ครอบครัวของมาซุริเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีทุนในการส่งเสียให้มาซุริเรียนต่อมหาลัยโตเกียว สิ่งนี้จึงทำให้มาซุริเนี่ยไปสอบแข่งขันเพื่อชิงทุนการศึกษาครับและสุดท้ายเนี่ยเธอได้รับทุนด้วยนะครับ เธอเนี่ยได้เรียนฟรีจนจบการศึกษาที่มหาลัยโตเกียวที่เธอตั้งหวังไว้เลยแหละครับ เธอเป็นคนที่เก่งมากๆเลย เมื่อจบการศึกษาในเดือนเมษายนปี 2015 นะครับ เธอได้เข้าทำงานที่บริษัทเดนสุครับ เป็นบริษัทสื่อโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โดยในช่วงฝึกงานช่วงแรกเนี่ย เธอเป็นคนที่เรียนรู้ไวทำผลงานได้ดีมากๆ จนได้เป็นเด็กฝึกงานดีเด่นครับ มีคนยอมรับมากมาย ฟังดูแล้วชีวิตช่วงนั้นของมาซุริดีมากๆเลยนะครับ ได้เรียนมหาลัยท็อปๆของประเทศอย่างมหาลัยโตเกียว แถมยังได้ทุนการศึกษาเป็นนักเรียนทุนจบออกมาได้ผลการเรียนดี เข้าทำงานในบริษัทนะครับที่ใหญ่มากๆ แถมตอนฝึกงานก็มีผลงานยอดเยี่ยม เป็นช่วงเวลาชีวิตที่ดีมากๆของมาซุริเลย แต่เมื่อจบช่วงฝึกงานนะครับมาซุริก็ได้รับเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำของบริษัทเดนสุ ความเครียดของเธอเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เริ่มจากที่แผนกที่มาซุริได้เข้าไปทำงานอย่าง Internet Advertising นั้นมีข่าวฉาวเกิดขึ้นครับทำให้เกิดการ reorganize นะครับหรือว่าจัดองค์กรใหม่ครับ กลายเป็นว่าพนักงานที่ทำงานอยู่แผนกนี้น้อยลง แต่ภาระงานเนี่ยมันเท่าเดิมหรือว่ามันมากขึ้นด้วยซ้ำครับทำให้คนที่เหลืออยู่ในแผนกนี้ก็ต้องทำงานเกินตัวเกินกำลังของพวกเขา นั่นก็รวมถึงมาซุริด้วย ประกอบกับผลการฝึกงานของมาซุริดีมากๆ เธอเนี่ยจึงถูกเป็นที่คาดหวังจากหัวหน้าแผนกครับ หัวหน้าแผนกคาดหวังในตัวเธอว่าเธอจะต้องมีผลงานที่ดี สิ่งนี้มันทำให้มาซุริต้องทำงานล่วงเวลานะครับกว่า 105 ชั่วโมง ต่อเดือนเลยแหละครับมาซุรินะครับเธอเกิดความเครียดสะสมขึ้นเรื่อยๆครับแต่เธอก็ไม่สามารถระบายที่ไหนได้ เธอจึงใช้ช่องทางโซเชียลครับนั่นก็คือ Twitter ในการระบายความเครียดของเธอ นี่คือส่วนหนึ่งของ Twitter ที่เธอทวิตครับ เมื่อคุณทำงาน 20 ชั่วโมงต่อวันที่ออฟฟิศ คุณจะไม่รู้อีกแล้วว่าคุณจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร ทำอะไรไม่ได้ได้แต่หัวเราะ ในตอนนั้นมัตสึริทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ครับทำงาน 12 ถึง 17 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับทำงานขนาดนี้จริงๆ โดยทำงานต่อเนื่องไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย จนร่างกายของเธอเริ่มที่จะทรุดโทรมมากขึ้นครับ ไม่เพียงแค่ร่างกายนะครับ จิตใจของเธอครับ ก็เริ่มจะแย่ครับ เพราะไม่ใช่แค่ภาระงานที่ทำร้ายเธอนะครับ สภาพแวดล้อมเพื่อนที่ทำงานของเธอเนี่ยมันเลวร้ายครับ สิ่งนี้ยิ่งซ้ำนะครับให้ร่างกายและจิตใจของเธอมันทรุดโทรมยิ่งไปอีก ต้องบอกนะครับว่าวัฒนธรรมและสังคมการทำงานของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเขามีความเคร่งครัดในเรื่องความอาวุโส กฎและสายบังคับบัญชาสูงมากๆครับ หากคุณเป็นลูกน้องหรือว่าอ่อนอาวุโสกว่า คุณต้องเคารพผู้อาวุโสอย่างเคร่งครัดทำให้หลายครั้งครับมีปัญหาที่หัวหน้าเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติกับลูกน้อง หรือผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ หรือว่าเห็นอกเห็นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ในบางองค์กรหรือบางแผนก เช่นในแผนกของมัตสึริยังมีปัญหาเรื่องการเหยียดผู้หญิงอยู่ด้วยครับ มันมีหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับที่ตัวมัตสึริเนี่ยเธอโดนหัวหน้าของเธอครับต่อว่าด่าเธอต่อหน้าคนอื่นครับแถมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพของงานอีกด้วยนะ เป็นเรื่องอื่น ๆ ครับ อย่างเช่น หัวหน้าฉันบอกว่าฉันเนี่ยขาดความเป็นผู้หญิง ตอนแรกฉันคิดว่าเขาล้อเล่น แต่เขาย้ำไม่หยุดเลย โชคร้ายจัง ฉันหวังว่าจะได้มีโอกาสบอกเขาว่า ภายใต้หัวล้านของเขา เขาก็ขาดความเป็นผู้ชายเหมือนกัน หรือไม่มีครั้งหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยเล่าว่าเธอโดนหัวหน้าระดับสูงของเธอ ด่าว่าเธอไม่ดูแลตัวเองครับ อย่ามาในที่ทำงานในสภาพหัวยุ่งเหยิง ตาแดงลึกโหล ถ้าเธอเนี่ยทำมันไม่ได้ แสดงว่าศักยภาพของเธอเนี่ยมันต่ำ มัตสึริก็มาคิดนะครับว่าเธอเนี่ยโดนด่าอย่างนี้ ทั้งที่เธอเนี่ยเพิ่งทำงานล่วงเวลาไปกว่า 20 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะ มาถึงตอนนี้เราก็เริ่มมองเห็นภาพนะครับกว้างๆในชีวิตที่มัตสึริเธอได้เจอนะ ทั้งภาระงานที่เธอเนี่ยหนักมากๆ สภาพแวดล้อม สภาพสังคมที่ทำงานของเธอที่มันย่ำแย่มากๆ แถมหัวหน้าของเธอนะครับยังมีอคติปฏิบัติของเธอไม่ดีอีกด้วย เหยียดความเป็นผู้หญิงของเธอครับมัตสึริเธอทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเลยครับ โดยเธอแทบจะไม่มีเวลาพื้นฐานให้กับตัวเองเลย อย่างเช่น เวลานอนที่มันเหมาะสม หรือว่าการดูแลสุขภาพของเธอนะครับ ส่วนเรื่องสังคมไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เธอแทบจะไม่ได้ออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนของเธอ หรือที่จริงเนี่ยมัตสึริเธอมีแฟนด้วยนะครับ ซึ่งแฟนของเธอเนี่ยเพิ่งคบกันมาได้ 4 เดือน เธอแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตกับแฟนเลยแหละครับ เธอเคยไประบายในทวิตเธอด้วยว่าเธอคบกับแฟนได้ 4 เดือน แต่เธอเนี่ยไม่เคยใช้เวลาร่วมกับแฟนเลย เธอทำแต่งาน แถมเธอเนี่ยก็ไม่กล้าระบายเรื่องงานให้แฟนฟัง กลัวแฟนเธอเนี่ยฟังแล้วจะเครียดไปด้วย เพราะเธอเนี่ยเคยทำแบบนี้กับแฟนคนก่อนของเธอแล้วครับ และทำให้เธอเนี่ยเลิกกัน เธอเลยบอกว่าแฟนคนนี้เธอจะไม่ระบายอะไรให้เขาฟังอีกแล้วครับ และด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้มัตสึริไม่สามารถระบายเรื่องในใจ ความเครียดของเธอให้กับคนอื่นฟังได้ เธอต้องเก็บไว้เพียงผู้เดียว หรือเธอก็เคยทวีตนะครับว่าการเป็นพนักงานเนี่ยก็หมายถึงเราไม่สามารถแสดงให้คนอื่นเห็นถึงภาระที่เรามีได้ ทีนี้ครับในตอนนี้เนี่ยเมื่อเธอเนี่ยทำงานอย่างหนัก ไม่มีเวลานอน ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ คุณภาพงานที่เธอทำเนี่ยมันก็ลดลงใช่ไหมครับ เมื่อลดลงหัวหน้าก็ด่าเธอ หัวหน้าก็พยายามให้เธอทำให้ดีขึ้น เพิ่มเวลางานเธอไปอีก มันเป็นเหมือนแบบ <laughs> ลูปนรกนะครับ เป็นวงจรนรกที่มันทำร้ายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอย่างมาซุริเลย และด้วยวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับ เราเนี่ยต้องเก็บความอ่อนแอไว้ด้านใน เราไม่สามารถจะโชว์ให้คนอื่นเห็นได้ ต่อหน้าคนอื่น เราต้องทำเป็นเข้มแข็งทำเป็นไม่ยอมแพ้ทำเป็นว่าพยายามอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งมาซุริเธอก็พยายามกำลังแสร้งทำแบบนี้อยู่ทุกวันทุกวันเลย มาซุริเนี่ยเคยทวิตว่า เธอเนี่ยอยากที่จะรับลูกแมวมาเลี้ยงนะ ซื้อบ้านดีๆสักหลัง นี่เนี่ยเป็นความฝันของฉันเลยล่ะ แต่ฉันต้องทำงานแบบนี้ไม่มีสิ้นสุด เพื่อทำให้ฝันนี้เป็นจริง และเริ่มจากการที่ต้องตื่นนอนก่อน แม้ทวิตนี้นะครับจะดูเหมือนว่าเป็นการพูดถึงความฝันของเธอ สะท้อนพลังบวกภายในจิตใจของเธอ แต่ที่จริงแล้วนะครับ มีอีกด้านที่เราเห็นนั่นก็คือ แปลว่าจิตใจและก็ความฝันของเธอ มันถูกผูกติดไว้กับภาระงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นานวันนานวันเข้านะครับ เมื่อมาสุริเธอทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับงาน แต่บางทีงานมันก็ไม่สมปรารถนาของเธอ หรือว่าไม่สมดั่งใจของหัวหน้าเธอเนี่ย เธอก็เคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายเหมือนกัน มีทวิตหนึ่งของเธอนะครับที่เธอได้เขียนว่า ฉันคิดแค่ว่าฉันอยากตาย และถ้าถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยมันจะมีอะไรรอฉันอยู่นะ จากทวิตนี้เห็นได้ชัดว่าเธอเนี่ยเริ่มหมดแรงครับทั้งแรงกายแรงใจ และถัดหลังจากวันนั้นอีก 10 วันมาซึริเธอก็ได้ทำการจบชีวิตของเธอจริงๆ ในวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2564 มัตสึริได้ส่งอีเมลหาแม่ของเธอระบายความในใจว่า หนูทนทำงานไม่ไหวแล้ว ทนมีชีวิตไม่ไหวแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งนะคะ เมื่อคุณแม่ได้รับอีเมลนี้จากมาซุรินะครับ คุณแม่ได้โทรหาครับ และบอกว่าการฆ่าตัวตายการตายไม่ใช่ทางออกของปัญหานี้ครับ และคุณแม่กำลังจะรีบไปหาเธอที่หอพักที่ออฟฟิศที่เธออยู่นั่นแหละครับ แต่สุดท้ายเมื่อคุณแม่ไปถึงมันไม่ทันแล้วครับ มาซุริตัดสินใจกระโดดจากหอพักบริษัทที่เธออาศัยอยู่ลงมาเพื่อจบชีวิตตัวเอง ซึ่งที่ที่เธอจบชีวิตนั้นเนี่ยมันก็เป็นออฟฟิศที่เธอทำงานจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเธอนั่นเอง เหตุการณ์ครั้งนี้ครับกลายเป็นเรื่องที่สะเทือนใจไปทั่วญี่ปุ่นเลยแหละครับ วัฒนธรรมการทำงานหนักของญี่ปุ่นถูกตั้งคำถาม และบริษัทเดนสุก็ถูกตรวจสอบอย่างหนักเลย สื่อเนี่ยได้ขุดคุยนะครับพบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พนักงานของบริษัทเดนสุมีการทำคาโรชิแบบนี้เพราะย้อนกลับไปในปี 1991 ในปีที่มัตสึริเธอได้ลืมตาดูโลก ที่จริงก็มีพนักงานคนหนึ่งของเดนสุได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เหตุการณ์คล้ายเคียงกันกับมาซูริเลย หลังจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นมีการสืบสวนสอบสวนบริษัทเดนสุใช่ไหมครับ เขาพบว่าบริษัทนี้เนี่ยมักจะให้พนักงานลงเวลาทำงานน้อยกว่าเวลาที่ทำจริงเสมอครับ จนทำให้บริษัทต้องชดเชยย้อนหลัง ให้แก่พนักงานที่ทำงานล่วงเวลา ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเป็นเงินกว่า 21 ล้านเหรียญสหรัฐ และยังถูกปรับเงินอีก 45,000 เหรียญสหรัฐ ในข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายแรงงาน ที่กำหนดให้พนักงานสามารถทำงานล่วงเวลาได้ไม่เกิน 65 ชั่วโมงต่อเดือน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ของมัตสึริขึ้นนะครับ แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนนะ บริษัทเดนสุได้มีการปรับเปลี่ยนครับองค์กรขนาดใหญ่เลยครับ ปรับเปลี่ยนการบริหารการทำงาน เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับพนักงานนะครับ อาทิบริษัทเนี่ยต้องปิดไฟตั้งแต่4ทุ่ม สิ่งนี้เป็นการบังคับครับว่าห้ามมีใครทำงานล่วงเวลาเกิน4ทุ่ม และ CEO บริษัทเดนสุอย่างคุณทาคาชิอิชินะครับได้แสดงความรับผิดชอบโดยการลาออกจากตำแหน่ง 1 ปีหลังจากที่มาสึริได้เสียชีวิตนะครับทางการของญี่ปุ่นเนี่ยได้ยอมรับว่า Karoshi Syndrome หรือว่าโรคทำงานหนักจนเกิดผลแทรกซ้อนจนเสียชีวิตเนี่ยมันมีผลอย่างมากกับสังคมของญี่ปุ่นครับและเนื่องจากวัฒนธรรมที่คนญี่ปุ่นต้องทำงานหนักครับทำงานตลอดเวลา มันส่งผลทำให้อัตราการเกิดของประชากรลดน้อยลงครับ เมื่อลดน้อยลงแล้ว แปลว่าคนที่จะมาทำงานแทนที่ในอนาคตมันก็น้อยลงด้วยใช่ไหมล่ะครับทำให้ภาครัฐและภาคเอกชนของญี่ปุ่นออกมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ สร้างให้พนักงานมี work life balance ที่ดีขึ้น เช่นการออกสวัสดิการด้านสันทนาการ สร้างฟิตเนสให้แก่พนักงาน หรือการออกนโยบายกระตุ้นให้พนักงานใช้วันลาให้ครบ 5 วันเป็นอย่างต่ำหรือจะเป็นการทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยแหละครับ แต่ถึงแม้นะครับจะมีการออกมาตรการอะไรต่างๆ เพื่อมารองรับชีวิตการทำงานที่ดีขึ้นให้กับพนักงานนะ อัตราการฆ่าตัวตายของคนญี่ปุ่นที่เกิดจากการเครียด เวลาทำงานหรือว่าทำงานหนักมันก็ไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ อาจจะเป็นจากการที่วัฒนธรรมการทำงานหนักเนี่ยมันฝังลงลึกนะครับในวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ แม้ว่าก้าวสู่ยุคใหม่แล้วจะมีมาตรการใหม่ๆ ออกมา แต่กลับกลายเหมือนว่าการทำงานหนักเนี่ยมันก็เป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนญี่ปุ่นต่อไปในสมัยนี้เช่นเดียวกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณมัตสึริ ทาคาฮาชินะครับที่เธอทำงานหนักจนสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะครับตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง และเธอก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Karoshi Syndrome นะครับทีนี้นะครับหากเรามามองที่ประเทศไทยเราบ้างก็แล้วกันนะครับว่าเรามีอัตราเสี่ยงการเกิดคาโรชิไหมจะเกิดแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งต่างเชื่อว่าถึงแม้สภาพสังคมของไทย การทำงานของไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% นะครับแต่ทุกสังคมทุกที่เนี่ยต่างรู้สึกว่ามันจะต้องมีการทำงานหนักเกิดขึ้นทำงานล่วงเวลาเกิดขึ้น ในบ้านเราเนี่ยก็มีหลากหลายอาชีพ หลากหลายตำแหน่งนะครับที่ทำงานล่วงเวลาครับทำงานหนักมากๆ แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพคนทำงานด้วยนะครับและตังก็เชื่อนะครับว่าเมื่อสุขภาพเสียเนี่ยสุดท้ายก็จะมีโรคต่างๆรุมเร้านะครับอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยคาโรชิในประเทศไทยตังคิดว่ามันเคยเกิดขึ้นแน่นอน ทีนี้นะครับตังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ที่ตังนำมาแชร์กันนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังว่าเอ้ยมันมีโรคคาโรชินะคนทำงานหนักจนตายนะ อะไรแบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆได้รับฟังเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ work life balance ให้ดีด้วยครับ หรือว่าหากเพื่อนๆท่านใดนะที่เป็นเจ้าของบริษัท เป็นผู้บริหารที่สามารถออกมาตรการดูแลพนักงานได้นะครับ ตังก็อยากจะให้ใส่ใจนะครับเรื่องสุขภาพของพี่ๆพนักงานทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าตังคิดว่าทรัพยากรที่สำคัญมากๆในการขับเคลื่อนองค์กรนะครับในการทำงานมันคือทรัพยากรบุคคลครับ อยากให้นะครับดูแลทรัพยากรบุคคล ดูแลพนักงาน มีมาตรการรองรับการทำงาน เพื่อให้สุขภาพของเขาเนี่ยได้แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกายด้วยนะ ต้องเป็นสุขภาพจิตใจด้วยนะ อยากไปทำงานทุกวัน อยากจะทำงานให้กับบริษัท มีเวลาพักผ่อน มีเวลาว่างอะไรแบบนี้ก็น่าจะทำให้การทำงานในชีวิตเราเนี่ยมีความสุขขึ้น เพราะว่า เราเกิดมาเนี่ยที่จริงการทำงานมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะครับ เราไม่ควรเอางานเนี่ยมาเป็นทั้งชีวิตของเรา แล้วเราค่อยไปให้เวลาที่มันแบบว่างจากงานไปแบ่งให้ครอบครัวอะไรแบบนี้ตังรู้สึกว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับคนรอบตัวไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราและงานเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งเนาะอยากให้สังคมไทยเราหรือว่าสังคมทั้งโลกนะครับมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี มีสวัสดิการที่ดี แล้วก็ทำให้เราไม่เสียสุขภาพจากการทำงานนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับฝากไว้ด้วยครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับทำงานหน้าคอมบ่อยๆ ต้องหางาน research อะไรต่างๆนะนี่เลย Carpio นะครับจาก Delta Hub นะครับนี่ครับเป็นแผ่นรองนะครับบริเวณข้อมือและอุ้งมือเนาะเพื่อออกแบบในการแบบจับเมาส์ใช้คอมพิวเตอร์ให้ถูกท่าด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับหากเราใช้ข้อมือบ่อยๆ ใช้ข้อมือผิดท่านานๆนะมันมีสิทธิ์เกิดโรคที่ชื่อว่า carpal tunnel syndrome หรือว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทเนาะครับเนาะทาง Carpio นะครับจาก Delta Hub เขาก็ได้ส่งมาให้ทางตังและก็ทีมงานได้ใช้นะครับเพราะว่าตังก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตังก็ใช้งานคอมเยอะมากหาข้อมูล research รวมถึงน้องๆทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆทีมงานที่ตัดต่อนะครับรวมถึงน้องๆที่ research เขียนสคริปต์หาข้อมูลเนี่ยก็ทำงานหน้าคอมกันทั้งนั้นเลยนะครับก็ได้แจกจ่ายนะครับให้น้องๆเนี่ยได้ลองใช้งานกันดูเพราะทุกคนเนี่ยต้องใช้ข้อมือจับเมาส์อยู่แล้วนะครับก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับน้องๆก็ happy ด้วยนะครับเนื่องจากดีไซน์ของเขาอย่างที่บอกว่าของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับไอแพดรองข้อมือของเขาเนี่ยมันจะรองบริเวณ2ฝั่งอุ้งมือเลยครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเว้นไว้นะครับมันเลยไม่ไปกดทับนะครับบริเวณ median nerve ที่มันวิ่งผ่านตรงกลางนี้แหละครับแล้วก็ตัวดีไซน์ตังรู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยครับพกพาไปไหนก็สะดวกเลยครับและสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ตังและทางทีมงานนะครับก็ประทับใจนะครับ Carpio จาก Delta Hub ที่ทางเขาได้ส่งให้ตังเนี่ยมาลองใช้มากๆเลยครับนอกจากนั้นนะครับทาง Carpio เนี่ยยังมีของขวัญมาแจกเพื่อนๆอีกด้วยนะครับก็จะแจกนี่แหละครับ Carpio 2.0 จาก Delta Hub เนี่ยแหละครับโดยกติกาการร่วมสนุกลุ้นรับนะครับ Carpio จาก Delta Hub นะครับนั่นก็คือ 1 ครับเดี๋ยวตังเนี่ยจะไปลงคลิปนี้นะหากเพื่อนๆอยากร่วมสนุกให้ไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับในเพจ Facebook Tang Makkaporn ครับโดยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะครับนั่นก็คือกดไลค์เพจ Silicon Studio ครับพร้อมแคปหลักฐานไว้ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำรูปที่เพื่อนแคปไว้นะครับไปเมนนะครับใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอ โรค Karoshi Syndrome ที่ตังได้โพสต์ในเพจ Tang Makkaporn นี่แหละครับ เม้นไว้เลย และเพื่อนๆบอกเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมเพื่อนๆอยากได้เจ้า Carpio จาก Delta Hub และนอกจากนั้นอีกนิดหนึ่งนะครับ รบกวนนะครับแชร์นะครับโพสต์ของตังที่ตังเล่าเรื่อง Karoshi Syndrome นี่แหละให้เป็นสาธารณะไปเลย โดยเดี๋ยวตังนะครับจะคัดเลือกเพื่อนๆที่โชคดีนะครับทั้งหมด 3 ท่านนะครับในการแจก Carpio จาก Delta Hub ครับซึ่งวันประกาศผลจะเป็นวันที่ 8 มกราคม ปี 2565 ครับ โดยหลังจากประกาศแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งจะทักผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ เดี๋ยวตั้งจะทักไปถามเนาะว่าเฮ้ยต้องการไซส์ไหน ใช้มือซ้ายหรือว่ามือขวาต้องการสีอะไรรายละเอียดอะไรต่างๆ แบบนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ตั้งขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เช่นเดิมครับ ยังไงเพื่อนๆก็ take care ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.